นิยายเรื่อง Baby I Love You เดือนละแสน แฟนหลอกๆ ตอนที่ สี่สิบห้า เอาไวน์ไปประกวดแต่เช้าแล้วครับ ไปกับคุณโอ๊คและคุณเคลียร์อ้อไวน์บ่มได้ที่แล้วเหรอคะ โซล่าเกาหัวถามหน้าตาไขสือ ครับ เย็นนี้จะขนถังเปล่าออกจากโรงบ่ม แล้วเอาถังด้านนอกเข้าไปแทนที่ พีปิดโน้ตบุ๊ก งั้นฉันขออะไรคุณพีอย่างหนึ่งได้ไหมคะ โซล่าฉีกยิ้ม อะไรครับ ฉันอยากชิมไวน์ที่บ่มอยู่ ทั้งด้านในและด้านนอก คุณช่วยฉันหน่อยสิคะ คุณไอซ์ไม่รู้หรอกนะคะคุณพี ขอร้องล่ะ โซล่ายกมือขอพีที่ลังเลใจ คือแต่ว่า พีอึดอัดอ้ำอึ้งจนมีคนเดินเข้ามาด้านใน โซล่าเลิกคิ้วมองระวิ ขยับหมวก ก้มมองดูชุด ก่อนเงยหน้ามองโซล่าอย่างงุนงง คุณวิ ฉันมีอะไรจะบอกคุณค่ะ โซล่าละออกจากพีที่เดินมาจับมือระวิ มาที่โรงบ่มไวน์ พีเบิกตาโต รีบวิ่งตามไปทันทีอย่างตกใจ ระวิมองถังไม้โอ๊กก่อนมองโซล่าที่เดินเข้ามาในโรงบ่ม ก่อนปิดประตูสูดอากาศอย่างมึนๆ แค่ดมกลิ่นก็ทำเธอตึงสะบัดไปมา คุณมาทำอะไรที่นี่คะระวิมองโซล่าที่แอบย่องลูบถังโอ๊กอย่างชื่นชม มาชิมค่ะ โซล่ามองหาแก้วเล็กๆที่วางอยู่ในถาดตรงมุมเสา ก่อนจะเดินหาถังที่สามารถเปิดพิสูจน์ได้ คุณแพ้ไวน์ไม่ใช่หรอ ระวีตาโตมองโซล่าเปิดจุกออก รินชิมไวน์อึกเดียวหมด โดยไม่สนใจใคร พีวิ่งเข้ามาอย่างตะลึง มองอาการของโซล่าที่ยืนขึ้น ถือแก้วพลาสติก เท้าเอวบอกด้วยรอยยิ้ม เห็นไหม ฉันไม่เป็นอะไรสักหน่อย เธอทำหน้ายู่สะบัดหน้าไปมา เอามือจับหน้าผาก ก่อนจะเดินไปชิมถังอื่น พีรีบเข้าไปห้ามทันที เมื่อสังเกตเห็นแก้มของโซล่าเริ่มแดงระเรื่อออกอาการมึนเมา พอเถอะครับ คุณเริ่มเมาแล้วนะครับ ทั้งไวน์มันยังอ่อนอยู่ก็เถอะ ถ้านายเล็กรู้คงโกรธคุณแน่ ถอยไปค่ะคุณพี ฉันแค่กระดกนิดเดียว ไม่มงไม่เมาหรอกนะโซล่าเริ่มหาที่เก่าชี้นิ้วบอกพีระวิวิ่งเข้ามาจับแขนโซล่าหวังจะประคองห้ามไว้ ออกไปกันเถอะค่ะ ดูท่าคุณไม่ไหว ถ้าคุณไอซ์รู้ทุกคนแย่นะคะ อย่ากลัว ฉันจะช่วยเอง โซล่าตบหน้าอก นั่งลงเปิดจุกรินไวน์ใส่แก้ว กระดกดื่มอย่างรวดเร็ว จนพีคว้าแก้วไว้ไม่ทัน โซล่ากำแก้วไขว้หลัง ยืนขึ้นยักคิ้วให้พีที่แสดงความวิตก ฉันรับรอง ฉันจะรับผิดชอบทุกอย่าง ฉันเป็นใคร เขาเป็นใคร ฉันแฟนนะ ค่าตัวหลักแสนใครจะกล้าเหอ ไม่มี โซล่ายิ้มกว้าง ยืนพิงถังโอ๊ก พีเริ่มเอามือกุมขมับกลุ้มใจ ระวิมองโซล่าอย่างมึนงง คุณโซล่าคะ กลับเถอะค่ะ ไม่เอา ไม่กลับ ฉันขอชิมให้หมดก่อนนะคุณละวิ โซล่ายิ้มกว้างผิดปกติ รีตามองพีที่ถอนหายใจ แต่เธอกลับสนุกสนานร่าเริง โซล่า เสียงเคร่งขรึมดังแว่วมาจากด้านหลัง ระวิสะดุ้งเฮือกมองตรงประตู พีนิ่งค้างเมื่อไอซ์เดินเข้ามาพร้อมโอ๊กและเคลียร์ โซล่าเหลือบมองพีกับระวิอย่างจับผิด อย่ามาเล่นลิ้น แม่ทำเสียงเหมือนคุณไอซ์เลย <laughs> โซล่า เสียงดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนเธอทำหน้าฉงน เสียงเหมือนคุณไอซ์เลยเนาะ โซล่าเลิกคิ้ว เอามือล้วงกระเป๋าทิ้งแก้วหันไปถามระวิที่ยิ้มแย่ๆ ก็เสียงฉันน่ะสิ เขาเอ่ยขึ้น ทำเธอหมุนตัวกลับไปมอง ก่อนจะสะดุ้งเฮือก เฮ้ คุณไอซ์ แฟนจ๋า ขอกอดหน่อยสิ โซล่าง้างมือกว้าง วิ่งเข้าไปกอดไอซ์โดยที่เขาไม่ทันตั้งตัว รีบรับร่างเธอไว้ ในขณะที่ทำท่าล้มตึงหงายหลัง ระวิแทบใจหาย จับหน้าอกเบาๆ โอ๊กกับเคลียร์หันมายิ้มให้กัน ไอซ์ประคองตัวโซล่าก่อนจะอุ้มตัวเธอ ดันหัวซบอกแล้วเดินออกไป ประตูอ้าเปิดออกกว้าง ไอซ์หยุดชะงัก เมื่อมีผู้หญิงยืนถอดแว่นกันแดด มัดผมสูงเรียบตึง ส่งยิ้มให้ทุกคนที่กำลังอึ้งค้างโดยเฉพาะไอซ์ สวัสดีค่ะบอส เสียงทักทายอย่างร่าเริง พร้อมกระเป๋าใบใหญ่ การดา ไอซ์มองอย่างฉงน แต่เธอกลับยิ้มรับแป้นแลนร่าเริง โอ๊คหันไปยักไหล่ให้เคลียร์ที่กอดอกยิ้มบางๆ ระวิถอนหายใจยาวโล่งใจ พี่เก็บแก้ววางไว้บนถัง ฉีกยิ้มบางๆ เมื่อการดาส่งยิ้มมาหาทุกคนที่อยู่ด้านหลังไอซ์ก่อนพากันออกไปจากตรงนั้น ไอซ์วางโซล่าลงบนเตียงนอนช้าๆ ระวิหยิบผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดตัวให้โซล่า ส่วนคนอื่นๆจับกลุ่มคุยกันอยู่ที่โต๊ะไม้ริมระเบียง การดาเปิดกระเป๋าใบใหญ่ หยิบถุงคลุมชุดสองชุดมาใส่ไม้แขวน ออกมาวางไว้บนโต๊ะตรงหน้าไอซ์ที่นั่งอยู่ตรงข้ามกับเคลียร์ พี่ยืนมอง พร้อมรินน้ำเย็นๆให้ทุกคน ชุดอะไร โอ๊คกล่าวเปิดงานประชุม ชุดแต่งงานค่ะ เพิ่งตัดเสร็จพอดีพอดี ก่อนงานจะมีขึ้นในอีกสองวันข้างหน้า ผู้จัดการรับรองสถานที่กับอาหารแล้วใช่ไหมคะ การดาจัดแจงหันไปถามพี ครับ เรียบร้อย คืนพรุ่งนี้จะลงมือจัดการ พีพยักหน้าตอบกลับ รู้สึกจะประสานงานกันดี แต่ไม่รายงานเจ้าของงานสักคำ ไอซ์เหล่มองการดาที่ยิ้มกว้าง ก่อนจะเปิดชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวดู โดยมีโอ๊กจับไว้ให้ แหม่บอส ไปโทษคุณย่าโน่น ท่านให้เลขาสุดสวยคนนี้เตรียมของทั้งหมด การ์ดเชิญก็แจกเรียบร้อย ส่วนเรื่องแต่งตัวจัดผมแต่งหน้า ช่างจะมาในวันงานทีเดียว ทุกอย่างเรียบร้อย จบข่าว การดาปรบมือสรุปอย่างรวดเร็ว เรียบร้อยจนตั้งตัวแทบไม่ทัน ไอ้วางชุดคลุมไว้เหมือนเดิม กระทันหันอย่างเงี้ย วิจะไปหาซื้อชุดที่ไหนล่ะคะ ระวิเดินออกมาจากด้านใน ใช่ค่ะ ไม่ได้เอาชุดมาด้วย เคลียร์บอกอย่างตื่นตระหนก เรื่องนี้ไม่มีปัญหาค่ะ ไม่ต้องกังวล แถวนี้มีร้านชื่อดังอยู่ร้านหนึ่ง ผู้จัดการก็รู้จัก การดาดีดนิ้ว หันไปโยนให้พีที่เลิกคิ้วอมยิ้ม ครับ มีร้านฉัตรชัยมงคลอยู่แถวนี้ ผมพาไปได้ พีรับด้วยความยินดีทำให้ระวิกับเคลียร์ฉีกยิ้ม ร้านนี้ดีนะคะ มีสาขาอยู่ทั่ว ชุดสวยมาก การดาบอกต่อ ได้ที่โปรโมท รู้จักอีกดิ ไอซ์แซวพร้อมยืนมองการดา อันแน่นอน เพื่อนฉันเอง ไม่ไฮโซ ไม่รู้จักนะเนี่ย การดายักไหล่หยิบชุดทั้งสองชุดไปเก็บเข้าตู้ให้ไอซ์ที่หัวเราะขบขันอยู่กับคนอื่นๆ โอ๊กมองเคลียร์ที่นั่งหัวเราะอยู่กับละวิ จนมีคนมาจับไหล่เขา ไอซ์กระทุ้งศอกยักคิ้วแย่ทุ้ง